สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับครูจอยนะคะ หลังจากเมื่อวานนี้เราฟังนิทานสนุกๆกันไปแล้วนะคะวันนี้คุณครูก็มีเรื่องรูปร่างรูปทรงมาฝากกับเด็กๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ รูปแรกนะคะรูปวงกลมนะคะเด็กๆดูคุณครูด้วยนะคะดูที่คุณครูชี้ด้วยนะคะรูปวงกลมนะคะรูปวงกลมนะคะเด็กๆลองมองไปที่บ้านของเด็กๆสิคะรอบๆบ้านของเด็กๆมีอะไรบ้างนะที่มันเป็นเหมือนกับรูปวงกลมแบบนี้รูปฟุตบอลหรือนาฬิกาหรือที่บ้านของเด็กๆมีอะไรอีกคะที่เป็นรูปวงกลมเด็กๆลองมองดูนะคะ อ่าต่อไปนะคะรูปที่สอง สี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีด้านทุกด้านเท่ากันทุกด้านเลยนะคะ วันนี้คุณครูก็มีกล่องของขวัญมาให้เด็กๆดูนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ที่บ้านของเด็กๆมีอะไรบ้างคะที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเด็กๆลองมองดูนะคะต่อไปนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะมีด้านกว้างกับด้านยาวไม่เท่ากันนะคะ ที่บ้านของเด็กๆมีไหมคะไมโครเวฟเด็กๆลองดูสิคะ ต่อไปนะคะ สามเหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมนะคะมันก็จะเหมือนหลังคาบ้านของเราเลยหลังคาบ้านของเราจะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมเห็นไหมคะ แล้วมันมีอะไรอีกตั้งหลายอย่างนะคะที่เป็นรูปสามเหลี่ยมเด็กๆลองมองดูที่บ้านของเรานะคะว่าที่บ้านของเรามีรูปอะไรบ้างคะที่เป็นรูปสามเหลี่ยม เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ